สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro ตᴏʀᴀ Tarot วิ่ง วิ่งให้กับทุกคนอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นความสัมพันธ์ ความรักในช่วงเดือนพฤษภาคม คลิปนี้เป็นพลังงานของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์มังกร เป็นอย่างไรกันบ้างมังกรคะมังกรมังกรมังกร มามาดูการพลังงานนะคะ มีไพ่ที่แบบ นี่ เดี๋ยวเรียงพูดตามแต่ละไพ่เลยละกันเนาะไม่เสียเวลา ไพ่ตรงนี้นะคะ มีพลังงานของ Unrequited Love แล้วก็มี Soulmate Soulmate แล้วก็มีไพ่ Love Yourself First ใครจะต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะ พลังงานแบบเนี้ย จะบอกเลยว่ามันคือการที่สถานการณ์ตรงนี้ ใครที่เป็นความรักที่ดีคุณและคนคนนั้นมีความเป็น soulmate ของกันและกัน Yes, this is your soulmate ถ้าคุณเป็นคู่กันแล้วคบกันแบบที่มีความที่ว่าไม่ว่าปัญหาจะผ่านมาอย่างไร หรือไม่ว่าปัจจุบันจะอย่างไร แต่เป็นคู่กันอยู่มันมีความที่เป็น soulmate กันนะคะ บางครั้งอาจจะมีความต่างของอะไรบางอย่างสำหรับบางคู่ แต่ต้องบอกเลยว่าตรงนี้มันมีพลังงานของการที่เป็น soulmate แน่นอน ทีนี้ไพ่ตรงนี้มันมีไพ่ Love Yourself First กับ Unrequited Love สำหรับมังกรบางท่านที่ยังรู้สึกว่าความรักมันยังมีอะไรบางอย่างที่มันดูแบบแปลกๆ หรือบางคน keep ความสัมพันธ์ไปต่อไม่ได้กับใครบางคน และมีการจากกันห่างกับอะไรก็ตามไพ่มาบอกคุณว่า อย่าลืมที่จะรักตัวเอง ขอให้รักตัวเองไว้ แล้วแล้วจะบอกเลยว่ามันคือพลังงานที่ การที่บางคนที่ยังไม่ลงตัวกับความรัก ขอให้รู้ไว้ว่าเขาเหล่านั้นน่ะ แค่เป็นพลังงานของการที่หมายความว่า เป็นบทเรียนบางอย่างในชีวิตของคุณ เพื่อให้คุณได้เจอคนที่ใช่มากกว่าแค่นั้นเองสำหรับคนที่ยังไม่ได้เจอใครที่รู้สึกว่าใช่หรือมีประเด็นปัญหาอะไรก็ตามแต่ เพราะมันมีไพ่พลังงาน soulmate คั่นอยู่ตรงนี้ ขอรู้ไว้เลยว่าใครตรงนี้มีพลังงานของการที่คุณมี soulmate ค่ะ โดยเฉพาะคนที่แบบว่าเป็นคู่กันแล้วคบกันปกติดีๆ แบบที่ว่าเหมือนแบบว่ามีพลังงานบางอย่างที่ intense เนี่ย มันมีพลังงานของการที่เป็น soulmate ตรงนี้ชัดมากๆ ทีนี้เป็น attention to the red flag ใครบางคนที่มีประเด็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์นะคะ อย่างที่บอกก็คือไพ่เป็น attention กับพวก unrequited love ขึ้นมาใน energy แบบนี้บางท่านมันก็ไม่แปลก เพราะว่ามันเป็น energy ที่มาคู่กันใกล้ใกล้เคียงกันได้สำหรับบางท่านที่เป็นมังกรที่มีประเด็น ขอให้รู้ไว้เลยว่าคิดบวกไว้และรักตัวเองเข้าไว้ เพราะคุณมี soulmate ถึงแม้ว่าความรักบางท่านจะยังไม่ลงตัวก็ตาม แต่ถ้าใครที่คบกันดีอยู่แล้วอะไม่ว่าจะเป็นต่างต่างชาติคนไทยห่างไกลอยู่คนละที่อยู่ใกล้กันหรืออะไรก็ตามแต่มันมีความเป็น soulmate ของใครตรงนี้อยู่ ทีนี้มาดูกันนะคะ มันมีไพ่พลังงานที่เป็น Page of Wands เป็นไพ่พลังงานของการที่มีไพ่ Queen Queen ถือไม้เท้าแล้วก็เด็กถือไม้เท้า มันเป็นไพ่ของการที่ใครบางคนตรงนี้อาจจะดีกว่าคนความรักที่เป็นวัยต่างกันก็ได้ เป็นความรักที่เป็นวัยต่างคุณต่างกว่าเขาเขาต่างกว่าคุณแบบนี้ได้แล้วก็เป็นพลังของการที่ว่าบางคนอาจจะดีลกับคนที่เป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนู บางท่านอาจจะดีลกับคนที่เป็นธาตุดินกันย์พฤษภมังกร ได้เช่นเดียวกันทีนี้ตรงนี้นะคะ มันเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่า มันคือการสื่อสารอะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้แหละแล้วบางคนเป็นการที่เขาเรียกว่าเหมือนแบบบางคนรอคอยการติดต่อสื่อสารหรือบางคนมีการติดต่อสื่อสารกันอาจจะเป็นลักษณะของการที่ว่าบางคนมีการติดต่อสื่อสารกันในทางไกล เพราะคุณมีไพ่ที่เป็นพลังงานของสองไม้เท้า รักทางไกล รอเขาเขารอคุณคุณรอเขามีความที่เหมือนติดต่อสื่อสารและมีความคิดถึงอะไรตรงนี้ ทีนี้ตรงนี้นะคะบางท่านมีเกณฑ์ลักษณะของการที่ว่าจริงๆไพ่แบบเนี้ยกับไพ่ที่เป็นขึ้นมาแบบเนี้ยที่เป็นลูกโลกที่เป็นสองไม้เท้ากับ Temperance เนี่ยจริงๆแล้ว ถ้ามันถึงช่วงบางอย่างที่ผ่านหลายๆอย่างที่เป็นวิกฤตหลายๆอย่างตอนนี้ถ้ามันเข้าที่เข้าทางไพ่แบบนี้มังกรจริงๆบางท่านมีเกณฑ์ที่แบบเดินทางได้หรือชีพจรลงเท้า แต่ Temperance ตรงนี้หมายถึงอีกในหนึ่งคือความสัมพันธ์ที่มีการย้อนกลับ บางคนอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นอะไรบางอย่างเก่าๆกลับมา หรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะของการที่ว่าถ้าเป็นคู่กันแล้วตอนนี้ก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่พยายามที่จะ balance พยายามที่จะ balance ให้มันลงตัว แล้วก็ที่สำคัญ สำหรับบางท่านถ้ามีประเด็นอะไรก็ตามแต่ในเช่นของการที่ว่าเหมือนแบบมีการทะเลาะหรือมีการใช้อารมณ์หรือมีการเห็นต่างอะไรก็พยายามแบบหลีกเลี่ยงอะไรแบบนี้นะคะพยายามหลีกเลี่ยงอะไรแบบนี้ไว้ แล้วก็ตรงนี้มันมีพลังงานของการที่ มังกรบางท่านมังกรบางท่านนะคะไม่ใช่ทุกคนต้องบอกก่อนว่าทุกคลิปไม่สามารถตรงกับทุกคนได้พลังงาน energy เป็นโดยรวมถ้าดูจะต้องเป็นการเจาะดูส่วนตัวนะคะถ้าเป็นส่วนตัวมันคือการที่มีพลังงานของห้าดาบกับแปดถ้วยตรงนี้สำหรับบางท่านที่เป็นมังกรและมีความรักที่เป็นประเด็นในอดีตอาจจะเจออะไรบางอย่างมาที่มีการจากลาหันหลังอะไรก็ตามแต่หรืออีกในหนึ่งหมายถึงพลังงานตรงนี้สำหรับบางท่านที่เกิด energy ใกล้แบบนี้เลยอ่ะมันคือการที่บางคนก็ ให้ระวัง energy แบบนี้ของการที่ มีเหตุการณ์บางอย่างที่มีการหันหลังหรือมีการห่างอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์กับใครอาจจะเป็นพลังงานในอดีตได้เพราะว่าไพ่แบบนี้เป็นพลังงานในอดีตได้เช่นเดียวกันสำหรับบาง energy แล้วก็ตรงนี้ค่ะมันมีไพ่ของความสุข commitment อะไรบางอย่างอยู่ด้วยเช่นเดียวกันทีนี้ตรงนี้มันมีไพ่สิบไม้เท้าถ้าใครที่รู้สึกว่าถ้าใครที่มีประเด็นในความรักหรือมีปัญหาในความรักถ้าเป็นมังกรแล้วมี issue มันคือการที่อะไรที่คุณแบกรับไว้เนี่ย ขอให้คุณค่อยๆวางเขาเรียกว่าค่อยๆปล่อยวางแต่ละจุดแต่ละปมแต่ละประเด็นแล้วอย่าลืมที่จะรักตัวเองแล้วก็ค่อยๆเหมือนคล้ายๆว่า เขาเรียกว่าปลดล็อกอะไรบางอย่างที่อย่าให้ตัวเองรู้สึกว่าแบกรับอะไรบางอย่างมากเกินไปในเรื่องของความรู้สึกหรือความที่มันแบบว่าเอาอะไรหลายๆอย่างมาถมไว้ สำหรับบางท่านนะคะที่มีความรู้สึกแบบนี้หรือเคยทำมาทีนี้ตรงนี้จะบอกว่ามันมีในเรื่องของความสุข commitment เพราะว่ามันมีไพ่สิบถ้วยค่ะสิบถ้วยคือความสุข ความสุขหรือว่าช่วงเวลา moment ที่ดีการเติมเต็มความรักความสุข นะคะ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้มีไพ่ที่เป็น หนึ่งเหรียญด้วย บอกเลยว่าหนึ่งเหรียญและมีไพ่พลังงานที่เป็นถ้วยแบบสิบถ้วยอะไรแบบเนี้ย มันคือความรักที่มีความ commitment หรือความสุขหรืออะไรแบบที่พัฒนาไปได้แบบที่มั่นคงรออยู่ด้วยสำหรับ energy ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้มีไพ่ The Empress ด้วยค่ะ The Empress เป็นอะไรบางอย่างที่ว่าแบบถ้าเป็นผู้หญิงชาวมังกรก็คือแบบว่าคุณจะมีความอุดมสมบูรณ์ในความรักรออยู่ จะมีความอุดมสมบูรณ์ในความรักรออยู่นะคะ การเติมเต็มในความรักหรือการที่เหมือนคล้ายๆว่าถ้าคุณมีความรักหรือมีคนรักที่ดีอยู่ในปัจจุบันเนี้ย มันคือการที่คนเหล่านั้นพยายามที่จะเหมือน treat คุณ take care หรือว่าเห็นว่าคุณเป็นผู้หญิงที่มีค่าสำหรับมุมมองของเขา ทีนี้ตรงนี้มีไพ่แบบนี้เพิ่มเติมคือ ไพ่คิงเหรียญบางคนอาจจะดีลกับธาตุดินด้วยกันนะคะ มังกรกับมังกร มังกรกับกัน มังกรกับพฤษภ และที่สำคัญความรักแบบนี้คือความรักที่มีความรู้สึกที่มั่นคงหรือ stable ให้กันด้วยสำหรับท่านที่ดีลกับใครที่รู้สึกแบบนี้ต่อกัน เจ็ดดาบตรงนี้ค่ะ มันเป็นพลังงานแฝงที่ขึ้นมาในลักษณะของไพ่ unrequited love กับ pay attention ใครก็ตามที่มีประเด็นในความรักที่มีแบบว่าเจออะไรบางอย่างมา หรือเจออะไรบางอย่างอยู่ที่เป็นลักษณะที่แบบ เขามีเหตุการณ์หรือมีเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้คุณต้องสังเกตสัญญาณบางอย่างว่าแบบมันมันเป็นแบบนี้หรือเปล่านะ ที่เป็นลักษณะของเจ็ดดาบคือแบบว่า เหตุการณ์แปลกๆ หรือเซนส์หรือสัญญาณแปลกๆ ในเรื่องของความรักว่าแบบ มันเหมือนมีสถานการณ์บางอย่างที่บางคนอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เจอมาที่ว่าเหมือนแบบ keep relationship หรือ keep ความสัมพันธ์กับใครแบบที่มันไม่ค่อยโอเค หรือไม่ค่อยได้เพราะมันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้น แล้วก็ต้องเขาเรียกว่าถ้าใครที่เจอสถานการณ์ในความรักที่มันแบบมีประเด็นหรือไม่โอเค อย่าเพิ่งให้ใจกับใครมากร้อยเปอร์เซ็นต์ไพ่ของคุณถึงมีไพ่ love yourself first ขึ้นมาด้วยนะคะ ทีนี้ไพ่มีสิบเหรียญสิบเหรียญตรงนี้ขอให้รู้ไว้เลยว่า หากคุณเป็นสถานการณ์ของความรักที่มันไม่โอเคอะรับพลังรับพลังงานบวกไป รับพลังงานบวกไปเพื่อให้คุณได้เจอรักที่ดีและ soulmate ของคุณ แต่ถ้าใครที่เป็นคู่กันที่ดีอยู่แล้ว คุณเป็น soulmate และมีความรักที่มั่นคงให้กันค่ะสิบเหรียญแล้วมาด้วย King เหรียญแล้วมี soulmate มันคือความรักที่แบบเป็น soulmate เป็นความรักที่มีความรู้สึกลึกซึ้งมั่นคงให้อยู่ตรงนี้ แล้วก็มี Queen ถ้วยด้วย มันเป็นความรักที่มีให้อยู่ตรงนี้สำหรับใครก็ตามที่เป็นคู่กัน ที่เป็นลักษณะของ soulmate ที่คุณรู้สึกลึกซึ้งต่อกัน ทีนี้ตรงนี้มันมีไพ่พลังงานที่เป็น Angel Answer มาบอกชาวมังกรว่า communication เอ่อ communicate clearly นะคะ communicate clearly คืออะไรก็ตามแต่มันจะชัดเจนขึ้น เพราะมันมีไพ่ของการติดต่อสื่อสาร อะไรที่ไม่ชัดเจนมันจะค่อยๆชัดเจนขึ้น อะไรที่มันชัดเจนอยู่แล้ว มันก็จะยิ่งชัดเจนและมั่นคงมากขึ้น เพราะมันมีไพ่ของการที่สื่อสารและที่สำคัญ ไพ่ meaning นี้คือไพ่ meaning ของ communicate clearly ด้วยนะคะ การสื่อสารไปในทางที่มันมั่นคงไปการสื่อสารไปในทางที่มันแบบดีงามอยู่ตรงนี้ บอกเลยแล้วก็ที่สำคัญค่ะ ไม่ว่าไพ่ความรักหรือไพ่อะไรก็ตามแต่จะมาอย่างไร ไพ่มาบอกว่า no need to worry นะคะ มังกรที่เจอปัญหาหรือเจอประเด็นมา no need to worry ค่ะ อย่ากังวลในเรื่องของความรักนะ มันมีพลังงานบวกดีๆ รอคุณอยู่เสมอนะคะ ทีนี้มันมีข้อความจากความรักใน Lover ตรงนี้สวยมากๆเลยมังกร และอยากจะบอกว่าเป็นข้อความที่แบบถ้าใครมีคนรัก หรือถ้าใครมีใครแบบว่าเป็นคนรักหรือเป็นคนคุยหรือใครก็ตามแต่บอกคำพูดแนวนี้หรือบอกความรู้สึกแบบนี้ให้กับคุณ มันจะเป็นอะไรที่ฟินมากๆ มันเป็นไพ่ใบนี้นะคะ A message for you. I'm thinking of you this very moment. Your love fills me with light. I love you. <laughs> I love you. <laughs> โอเคค่ะ คนที่คุณนึกถึงในการดูคลิปนี้ เขารักคุณ และคุณก็มีความรู้สึกแบบนี้ให้กับเขาเช่นเดียวกัน ในกรณีสำหรับการที่คุณเป็นคู่กัน หรือมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง หรือเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่แบบว่าไม่ใช่คนที่เพิ่งคุยกันมาได้วันสองวันอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรแบบนี้ไม่ใช่ดูตามความเหมาะสมและวิจารณญาณนะคะ ทีนี้ตรงนี้มา มันมีไพ่นี้และไพ่นี้แบบว่าเหมือนกันได้ด้วยนะเนี่ย Give thanks for the blessing of love soon to come your way. Know that you deserve to be and have all that your heart truly desires. คือ ขอให้คุณรู้ไว้เลยว่าความสุขน่ะ ถ้าใครที่มีอยู่แล้ว มันคือความสุขที่คุณต้องขอบคุณพลังงานอะไรก็ตามแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานของสิ่งที่มันมงคลสิ่งที่สวยงาม สิ่งดีๆ อะไรก็ตาม แต่ถ้าใครที่รอคอย ขอให้รู้ไว้เลยว่า คุณสมควรได้รับความรักที่ดีค่ะ Know that you deserve to be and have all that your heart truly desires นะคะ คือมันคือความรักที่จะเข้ามาในอนาคตอันใกล้ ขอให้รู้ไว้เลย ขอให้รับพลังงานบวกไปว่าจะมีคนที่บอกรักฉันและบอกความรู้สึกกับฉันแบบนี้ แต่ถ้าใครที่มีอยู่แล้ว และใครที่มีอยู่แล้วนะคะ ถ้าใครที่มีอยู่แล้วที่แบบคุณบอกเขาได้แบบนี้ แล้วเขาก็บอกคุณได้แบบนี้เหมือนกัน ก็ขอแสดงความยินดีด้วย แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ใครที่มีความสุขอยู่แล้วขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป ใครที่รอคอยความสุข ก็ขอให้ได้เจอความสุขแบบคนที่บอกรักคุณแบบนี้นะคะ ยังไงก็เอาพลังงานบวกไปนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรดาวจันทร์ดาวศุกร์มังกร ขอฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดอะไรก็ได้ ให้ยังรู้ว่ายังยังอยู่กับใครตรงนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยทุกคน ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวใครจะกลับมาพบกันใหม่นะคะ ชาวมังกรค่ะมีความสุขมากๆ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ รักนะคะ บ๊ายบายค่ะ